แจ็คกี้ไหม
มันติดตั้งใจ
เอกไม่แจ็คกี้เลยพระเอกหนังหนา
มันต้องตั้งกล้องเอาภาพรวมไหมพี่หมอน เนี่ย เห็นบอก
อยากกินปู
มันจะไปชัดมันคือจังแบบเนี่ย
มันเลือกชัดมนุษย์ให้มันฉลาดไง
กลัวเหรอ
ใช่ไหม
กลัว
โทรศัพท์เครื่องมันฉลาด
นี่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  มันบอกว่า เพื่อผลที่ดีที่สุดกรุณาเลือกวัตถุชิ้นเดียวชิ้นเดียว
เออเราก็ล็อกไว้ที่
เห็นอยู่บ่ หันรักษาแต่ว่าคนประเทศหลาย
แล้วมันเหมือนไอ้นี่มั้ย มันเหมือนว่า คือเหมือนเอาอิงมานั่งในเฟรมแล้วแบบนางนั่งที่ไหนก็ได้อะแล้วมานั่งเอามาใส่เฟรมอย่างเงี้ย มันมัวข้างหลังไหม
อะไรอะลูก
หรือว่าหน้า
ยังไงอะ
มันเป็นแบบนี้แหละภาพยนตร์ก็เป็นแบบนี้ก็ชัดแค่มนุษย์
มีหมาด้วย อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อ่ะแล้วเรามันเราไม่ใช่มนุษย์ทำไมไม่ชัด
ชัด
แม่นบอก ปลานิโม
ชัดแสดง
ที่ปั๊มลูกโป่งนะ แต่ว่าไม่มีลูกโป่ง
ลูกโป่งมีนะ
เอา อย่า
ลูกโป่งมีนะ
ที่ปั๊มลูกโป่ง
การออกจากกองมรดก
เอาไหมอลิส เรามีลูกโป่งนะ
เนาะยายหน่อยกลัวเนาะ
เอาปะ
ยายหน่อยกลัวลูกโป่ง
มันไปบอกว่าเว้ยพ่อยายหน่อยก็ลูกโป่งกับ
ยายหน่อยกลัวลูกโป่ง
เอาไหม
นิสัย
ไม่เอา
แบบสะใจไหมอะ
นิสัยผู้ดีค่ะหัวคนหยาดแห่งแก่
เอาไหมเอาไหม
ไม่เอายายหน่อยกลัวลูกโป่ง
ปะกูมีลูกโป่งนะ
ไม่เอาไม่แกล้งบอก ป้ากุ้งสิ
อย่าแกล้งยายน้อย
ไม่เอาไม่แกล้ง
เราแกล้งได้ไหม เออไม่เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาปูมาใส่
ไม่กลัวเนาะปูมันตายแล้วเนาะ ไม่กลัวหรอกเนาะ
ยางไปเก็บข้างหลังนี่ปะปูหลายเห็นนี้
ไม่มีหรอกเนาะ กุ้งโกหก
สวัสดีค่ะ
ป้ากุ้ง มันตายแล้วเออพี่หญิงกินใส่ท้องพี่หญิงแล้วมาแม่กินเข่า เออไม่กลัวแล้ว
ลูกโป่งอ่ะเอาลูกโป่งไหม
ไม่เอาเนาะ
อุตส่าห์ไขว่เก๋ทั้งมันมาไหมเอาลูกโป่งไหม ฮะอลิส ปะกูมีลูกโป่งนะ
เอ็มบิวตี้กินข้าวไหมลูกกินแล้วตาแม่
เมื่อวานนี่มันใส่เล็บผมเนาะ
วันไหนบอกว่าแกล้งคนอื่นไม่ดี มีไหม
แล้วไปลูกโป่งอยู่บนรถไหม
ไม่เอา ไม่แกล้ง เนาะ ไม่แกล้งเนาะ
ส่วนหมูมาแกงแม่ <laughs> ส่วนหมูมาแกงยายเลยเหรอนี่
เอา
คนลุก
เดี๋ยวปูมาใส่เลย
มันตายแล้ว มันสุกแล้ว มันกินได้แล้ว ไม่กลัวหรอก
เอาบ่เมื่อยสูบกระสูบเอา
เหมือนแห้ง
พวกเล่นนี่ก็สิหลายเนาะเต็มกระเป๋าอยู่ มีอะไรเล่นอีก เอามาอีกไหม มีอะไรเล่นอีก เฮ้ยมีอะไรเล่นอีก
ไหนเอามาอวดยายอีกสิไหนอวดยายหน่อยสิมีอะไรในกระเป๋านักเรียนหนูน่ะ
มีอะไร
มีแล้ว
อ่ะใส่แว่นตาด้วย
แทงตาเจ้าของซะละ
เอออุ้ย มันเท่จริงๆเลย โทรศัพท์ด้วย
นี่ไหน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 อวดยายสิ
นี่ นี่
เออถ่ายรูปได้ด้วยเหรอ
นี่ นี่
กล่องสามอันคุณเด็ก โมเม็กเลยใช่ไหมลูก
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
เป๋า
เปิดแล้ว
อยู่ไหม
โมมีแล้ว
น่ากลัว
ยิ้วเขาอีกบอ
ว้ายมีขนมด้วยกระเป๋าอะไรมีขนมด้วย
ขอกินด้วยสิ
อ๋อช็อกโกแลตหิว
ให้พี่หญิงกินด้วยได้ไหมช็อกโกแลตอ่ะ
กินแล้วมันก็ติดฟันดำ ฟันมันก็ไม่สวย ว้า
แกเองได้ด้วย
ดีใจแห้งมากินได้
แกะ
แกเองได้ด้วย
ทำไมหนูแกะได้อ่ะ
มันใส่ชุดใช่ไหม
ว้าว
ไอ้อาทิตย์
นั่นแหละ กิน
อายมีคนแอบถ่ายเราด้วย
ที่เหลือเก็บ
ไอ้เต่าเอ้ย
ช่วยแม่เร็ว
คือ
อ้าว
สายหัวงัก
ไม่ถึงเพลงนี้
ไม่กวาดถ้าไปใส่ไม่กวาดหน่อยครับ
เกิดมาเนี่ยทำเพลงเป็นอยาก
เราลิ้นเนี่ย
เกิดมานี่จักแมนหาหยากหาปาก
มาปิดโคตรเนี่ยอลิสนี่ละเพลงนี้ให้อลิสเลย
ขอกินด้วยสิ แม่ไหม แม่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 
เดี๋ยวพี่กินไม่ได้หมอห้าม
อมบ่แม่นปัญหาคืออมแล้วล่ะไปให้เอื้อยกินไหม
บักใหญ่นะ
เรียกกินช็อกโกแลตไปแล้วเอื้อยกินแต่ขนมปังอย่างเดียวไหม
ว้ายก็ดีแถมไปหามาเนี่ย
นึก
สั่งมาเนี่ยเลยบอ
ว่าดูเวอร์ชันไหนแบบ
พี่อยากได้ไหม
แม่หน่อยแม่หน่อยสิใส่บิกินี่มาสั่น แต่ต้องเป็นชุดนี้มาสั่น
อ่า
มึงมาเต้น
นี่เต้นยังไงเพลงนี้ ขายบ่
ซื้ออยู่ใส่ ในเว็บบ่จ้ะ มาให้พนนใจก็สิจะเบิด น่ารักไหมอลิส
มันคืออะไรอ่ะเขาเรียกอะไร
ชุดเป่าลมบ่คะ
2 นาที 2 นาทีก็มีแห้งแล้ว มันตัวมันไม่ใหญ่ใช่ไหม
ชุดมันใหญ่อยู่นะ อุ๊ย
400 700นี่ไง เออ
ไม่น้อย
นี่
นี่
ชุด500
สุดขาใหญ่ๆ
ตัวตลกฟักทอง
เอาไปให้คนเป็น200กว่าบาท เอามาหลายๆสุด
อันนี้ตัวใหญ่กว่า อลิสบอกอันนี้ตัวใหญ่กว่า
โอ้เสียไปเสีย
อาจารย์ของเด็กด้วยเนี่ยเอาไปให้พ่อ